คำคูยอดแก้ว
อยู่ที่ตำบลอำเภอ
ตำบลแม่หละ
อำเภอ
อำเภอท่าสองยาง
จังหวัด
จังหวัดตาก
ครับ กินยารู้จากไหน
กินยานี่ผมดูทีวีบ่อยว่าเอ๊ะสงสัยอาจจะใช่ กินได้สักอย่างหนึ่งแหละทีนี้ก็ สนใจแล้วก็เขียนเบอร์โทร ให้ลูกสาว ลูกสาวก็โทรมาหาหลานหลานสาวผมเขาเขาเขาอยู่กรุงเทพเนี่ย เนี่ยเขาซื้อไปให้ สองกระปุก กระปุกแรกเนี่ยกิน ได้ประมาณสักอาทิตย์กว่าๆมั้งโอ้รู้สึก รู้สึกดีดีขึ้นหน่อย กินกินไปกินไปกินไป โอ้สบายขึ้นเยอะเลย สองกระปุกหมดสั่งซื้ออีกสองกระปุก สี่กระปุกนี่เดี๋ยวนี้ ทานไปหมดไปสองกระปุกครึ่ง
อืม
เหลืออยู่หนึ่งกระปุกครึ่ง ทีนี้คนทางบ้านก็โทรโทรมาบอก สั่งซื้อไปให้บ้าง
อืม
ให้ลองกินดู
ตอนนี้ไม่เหนื่อยแล้ว
นี่มา เป็นเป็นโรคอะไรบ้างเป็นโรคอะไรบ้าง
แต่ก่อน ผมเป็นเยอะเลยโรคอ่ะ ตอนก่อนกินยานี่โอ้หนักไปไหนเดินไปไหนก็ไม่ไหวเหนื่อย หอบหืดต่อมลูกหมากความดัน ปวดเข่า อืม
แล้วกินตามสิบปีแล้วเป็นไง
เออแล้วก็เอามากินยาไอ้ตายสิบปีดีเหมือนเดิมนี่แหละ มันดีขึ้นสองสามอย่าง ไอ้ไอ้พวกต่อมลูกหมากก็เบาขึ้นหน่อย ไอ้โรคกระเพาะผมเป็นมาได้สี่ปีกว่า เออเดี๋ยวนี้ เหลืออยู่ไม่กี่เปอร์เซ็นต์
เพราะนี่ดีมาก
หอบ
เมื่อโรคกระเพาะเป็นมาสี่ปีกว่า
หอบหืด
ทีนี้ก็ไอ้โรคหอบหืดนี่โอ้ยี่สิบกว่าปีแล้วมั้ง เป็นแรกเป็นมา ทีนี้ก็มายามาทานยาไอ้ตายสิบตายสิบปีดีเหมือนเดิมนี่แหละ ดีขึ้นเยอะ
คุณลุงจำเบอร์โทรศัพท์ได้ไหม
คุณบริษัทของแม่ <laughs> ก็จำไม่ได้
ของลูกสาวก็ได้
อ๋อ
เออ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 ของลูกสาวก็ได้อยู่ใกล้ๆกันนั่นแหละ
ของลูกสาวเบอร์อะไรบอกสิ
ศูนย์แปดห้าหกศูนย์สามเจ็ดห้าเจ็ดสี่
แล้วอยากจะบอกกับที่ชมอยู่ว่ายังไงดีเมื่อกินยาตายสิบปีแล้วเนี่ยอยากจะบอกว่าไงบ้าง
ผมอยากจะบอกว่าท่านผู้ใด มีโรคประจำตัวแบบผมเป็นเนี่ยอยากจะหายก็ ซื้อกินได้ หายได้เลย ไม่ต้องลองแล้วซื้อซื้อไปใช้เลย
ลอง ลองร้อยเปอร์เซ็นต์
ครับขอบคุณมากครับ
ครับขอบคุณมากครับ